สวัสดีด้วยครับเด้อโอ้น้ำลงแล้วพี่น้อง น้ำลงเลย เมื่อวานดักลอบไว้ มายามลอบเนาะ เฮ้ยพวกนี้ พูดใช่ครับ น้ำลงเลย เมื่อวานน้ำมันแห้งเลย เฮ้ยบ่ ฝนตกเบิดมือได้มื้อนี้ก็ได้ แต่มันหันตกบ่แห้งนะ แต่เมื่อคืนนี่ตกยังแห้งเลย แล้วมายามลอบนี่พัดบ่พัดโอ้พัดอยู่เลย <coughs> คือบ่ผูกไว้พอดี แหนหนีเนาะ สิมานบ่ เอ้ย โอ้เขินละเจ็กเลยวะ โอ้คือเขินคักแท้วะโอ้น้ำมันลงเนาะโอ้มีอยู่มีอยู่ มีอยู่มีอยู่มีอยู่ โอ้มีอยู่พี่น้อง เงียเบิดเลย เฮ้ยพี่น้องโอ้ย มา โอ้ โอ้โห ปลาเข็งลอยต่อยเลย โอ้ยโอ้ย หลายตัวนี่โอ้ยพี่น้อง หลายแห้งหลายแห้ง มึงขึ้นไป โอ้ผ่านอยู่ มันอยู่ มึงหนาวมันเสาะมาขึ้น ผูกไว้ว่ามันสิหนีบ่หนีไป นี่ขึ้นแล้วเจ็บเลย ขึ้นน้ำแห้งแห้งเด้ มึงเป็นรูไปคนนะ โอ้ฝนตกบนมือเป็นมือก็ได้ นี่มายามไอ้ที่คำ ฝนตกเนาะ บ่ โอ้ยโพดโพบักโมบักแตง <laughs> โอ้หลายดีโอ้โห โอ้ ไปไปแล้วไป โอ้บ่ไปผูกไว้อยู่เว้ย เห็นเนาะ โอ้ หลายแห่ มันครับ ครับมาเบิ่งกับฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับขอบคุณหลายๆครับ มาเด้อจับปลานำกัน